คลิปนี้เรามาดูเทคนิคการซ่อมหรือเปลี่ยนจอมือถือ Samsung J สอง Prime กันครับ ตัวนี้อาการคือจอนอกแตกยับเลย แต่ว่าจอในยังดีนะ มือถือรุ่นนี้นะครับเป็นจอที่แยกกันนะครับ ไม่ไม่ติดกันเหมือนกับรุ่นใหม่ๆนะ นะครับ เป็นมือถือ Samsung ที่เป็นรุ่นที่สามารถ เปลี่ยนเฉพาะทัชสกรีนได้หรือเฉพาะจอนอกได้ เครื่องนี้ที่ดูเคยเปลี่ยนจอมาก่อนนะครับ เป็นเครื่องสีทองนะ แต่จอที่เราเห็นตอนนี้เป็นจอสีชมพู คือเขาเปลี่ยนจอสีชมพูมานะครับ แต่ปุ่มกับฝาหลังเป็นสีทองนะ อ่า ดังนั้นเวลาเราเวลาผมสั่งมาผมก็เลยสั่งสีทองมาให้เหมือนเดิมนะครับ เพื่อมันจะได้เข้ากับตัวเครื่อง นะครับ อุปกรณ์ที่ช่วยก็จะเป็นคัตเตอร์นะครับที่ผมมาใช้ มีท่านหนึ่งถามว่าพี่ใช้คัตเตอร์มาใช้ทำแบบเนี้ย ไม่กลัวมันไปตัดอุปกรณ์อย่างอื่นเหรอ เวลาทำเราต้องระวังนะครับ อ่า ก็ขึ้นอยู่กับคนใช้งานนะ ถ้าเราถนัดอุปกรณ์ตัวไหนเราก็เลือกใช้ครับ เครื่องมือที่ใช้เนี่ยมันแล้วแต่คนใช้งานนะ นะครับ อ่า ก็ขึ้นอยู่กับความถนัดเนาะนะครับ อันนี้ก็ไม่ว่ากันนะครับ เนี่ยครับ ถ้าเราใช้ถนัดแล้วก็ผมจะใช้คัตเตอร์เนี่ยค่อยๆกรีดบริเวณกาวเก่านะครับ แบบเนี้ย อ่า มันก็จะช่วยได้ง่ายนะครับ แต่ถ้าถ้าท่านมีอุปกรณ์เช่นพวกแผ่นพลาสติกนะครับ หรืออาจจะใช้ไพ่ก็ได้นะครับ มามาใช้แบบนี้มาใช้แทนคัตเตอร์ก็ได้ นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับการใช้งาน นะครับ ถ้าเรา พึ่งมือใหม่เราก็อาจจะใช้อุปกรณ์แผ่นพลาสติกก็ได้นะครับ ตัวนี้ที่ผมดูเนี่ยสายแพรมันมันขาดมาแล้วนะครับ ทีนี้เวลาเราเอาออกเนี่ยจะเห็นว่าจอนอกกับจอในมันแยกกันเห็นไหมจอในมันยังดีนะครับ ใช้นิ้วดันบริเวณด้านหลังนะ ตรงที่เป็นช่องแบตนะครับ ดันให้จอมันโผล่ขึ้นมาแบบนี้ อ่า จากนั้นก็ใช้แผ่นพลาสติกแบบนี้นะครับ เป็นเครื่องมืองัดจอเนี่ย ค่อยๆไล่กรีดรอบนะครับ เพื่อดันให้จอมันขึ้นมา นะครับ ค่อยๆดันไล่แบบนี้ การซ่อมมันต้องอาศัยประสบการณ์นะครับ ในการทำนะ นะครับ ถ้ามือใหม่ก็ต้องระวังนะ หรืออาจจะใช้ไดร์เป่าผมมาเป่าให้กาวมันอ่อนตัวก่อนก็ได้นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ นะครับ ขึ้นอยู่กับแต่ละคนถนัดนะ อ่า ถ้าไม่มีตัวพลาสติกแบบที่ผมใช้ตัวนี้ก็หาแผ่นแผ่นพลาสติกที่เป็นลักษณะเหมือนกับไพ่อะครับ อ่า อาจจะไปตัดแผ่นแผ่นปกกระดาษหนาๆหน่อยก็ได้ครับ มากรีดช่วย นะครับ เนี่ย ถ้าเราไล่ขึ้นมาแบบนี้ก็จะขึ้นมาแล้วเห็นไหม ตัวนี้รู้สึกว่าเขาจะติดกาวมาด้วยนะ ปกติมันจะไม่แน่นแบบนี้นะครับ เนี่ยเขาติดกาวบริเวณด้านหลังมัน นะเพราะว่าเครื่องนี้เคยเปลี่ยนจอมาแล้ว อ่า โอเค นะครับ ก็ทำความสะอาดคราบกาวคราบกาวเก่าออกให้หมดนะ นะครับเนี่ย พวกคราบกาวพวกนี้ต้องเก็บออกให้หมด ไม่งั้นจอมันจะลงไม่สนิทนะครับ เวลาเราใส่ใหม่ เนี่ยตัวไหนที่มันหลุดออกจากที่เดิมก็อาจจะจัดตำแหน่งคืนนะครับ โอเค ต่อมาทีนี้เรามาดูที่จอครับ เนี่ยจะเห็นว่าสายแพรทัชสกรีนเนี่ยเสียบอยู่เวนอยู่บริเวณด้านหลังของจอจอจอข้างในเลยเห็นไหมจอแสดงผลนะครับ จอนี้มีหน้าที่แค่แสดงผลนะครับ ส่วนตัวที่เราสัมผัสคือตัวที่เราจะเปลี่ยนนะนะครับเขาเรียกว่าทัชสกรีนนะครับ อ่า ก็ก่อนที่จะเปลี่ยนจะต้องลองนะครับ จออะไหล่ที่สั่งมาเนี่ยเราต้องทำการลองทุกครั้งนะครับ เพราะว่ามันจะมีประกัน test พวกฟอยล์พลาสติกนะครับ หรือสติกเกอร์ที่เขาติดมาเนี่ยอย่าลอกโดยเด็ดขาดนะ ถ้าเรายังไม่ได้ test นะครับ ต้องทดสอบก่อนว่าจอมันทำงานโอเคแล้ว เราถึงจะลอกพวกพลาสติกพวกนั้นออกนะครับ ไม่งั้นประกันหายทันทีนะครับ ถ้าเราไปลอกพลาสติกออกนะครับ ร้านเขาจะไม่รับเคลมเลย อ่า หลังจากใส่แบบนี้นะครับ ก็ใส่สายแพรเข้าที่หลังจอแบบนี้ครับ จากนั้นก็ดันล็อกนะ อ่า จากนั้นก็ทำการลองทดสอบนะครับ ใส่สายแพรเข้าที่เครื่องนะครับ เนี่ยมันจะมีมีร่องอยู่ ก็เสียบเข้าไปนะครับ อ่า ก็ใส่สายแพรเข้าที่บอร์ดนะครับ เหมือนเดิม เสร็จเรียบร้อยก็ใส่แบต แล้วลองเปิดทดสอบดูครับทีนี้ จากนั้นก็เราก็ลองทำการทดสอบสัมผัสดูว่าจอทัชสกรีนที่เราสั่งมาเนี่ยมันโอเคไหมนะครับ จอก็ขึ้นปกตินะครับ เดี๋ยวมาลองทดสอบการสัมผัสนะครับว่าพิมพ์โอเคไหมเห็นไหมจอที่เราใส่เข้าไปนะครับ ตัวทัชสกรีนก็สัมผัสได้ปกติทุกอย่างนะ ทุกจุดนะครับ แต่ถ้าเราแตะแล้วไม่ไม่ไปหรือสัมผัสไม่ไปเนี่ย อันนี้ก็ต้องส่งเปลี่ยนนะนะครับ หรือส่งเคลม เพราะว่าส่วนใหญ่เวลาหลายท่านสั่งจะไปสั่งในพวกแอป Shopee หรือ Lazada นะครับ ก็บางร้านเนี่ยนะครับเกรดของอะไรมันจะต่ำมากนะนะครับ บางทีสั่งมาเนี่ยแทบจะสัมผัสไม่ได้เลย อันนี้ต้องระวังนะครับ ท่านไหนชอบของถูกเนี่ยนะครับจำไว้เลยว่าของถูกไม่ดีของดีไม่ถูกนะอ่าแต่หลายท่านชอบของถูกใช่ไหมนะครับ จะบอกว่าเอาพอใช้ได้มันใช้ได้อยู่ครับ แต่ว่ามันเหมือนกับว่าเวลาเราใช้แล้วมันไม่มันไม่ได้ใจอะนะครับ แต่แทบจะไปบ้างไม่ไปบ้างบางทีรวนเนี่ยนะครับ แทนที่เราจะสั่งอะไรที่มันดีขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ อะไรอาจจะแพงกว่ากันร้อยสองร้อยนะครับ แต่ท่านชอบของถูกๆมันก็มันก็ได้ตามคุณภาพที่ท่านสั่งอะนะครับ อ่าโอเค ถ้าท่านไหนอยากส่งซ่อมก็ทักเฟซได้นะครับ กดเข้าไปที่ช่องนะ เมนูด้านบนมันจะมีคำว่าเกี่ยวกับครับ จะมีลิงก์ของเฟซอยู่นะครับ ก็กดทักเฟซมานะครับ แต่เฟซนี่ต้องมีการแสดงตัวตนนะครับ ไม่ใช่ใส่รูปการ์ตูนแล้วกดเข้าไปไม่มีประวัติการใช้งานเลย อันนี้ผมผมไม่รับเป็นเพื่อนเลยนะครับ อ่า เพราะว่าเหมือนกับว่าเราไม่จริงใจในการที่จะสนทนากันนะครับ มีหลายท่านนะ สมัครเฟซใหม่เลยครับ มาทักมา ไม่รู้ว่าเป็นใครนะครับ หน้าตาก็ไม่มีนะครับ เป็นรูปการ์ตูนรูปเดียวในเฟซน่ะ อ่า ตอนนี้จอเราก็สะอาดพร้อมสำหรับการประกอบแล้วนะครับ ทีนี้มาดูจอใหม่ที่เราสั่งมาครับ ในการเปลี่ยนเนี่ย อ่า จอทัชสกรีนเนี่ย เวลาเขาส่งมามันจะมีแผ่นกาวติดมาที่ทัชสกรีนด้วยนะครับ หลายท่านจะประกอบลงไปเลยนะครับ ก็คือลอกกาวตัวนี้ เอากาวตัวนี้ติดลงไปที่ตัวเครื่อง บอกไว้ก่อนว่ากาวตัวนี้ติดลงไปแล้วมันไม่อยู่นะครับ ดังนั้นนี่ผมจะลอกออกเลย เพราะว่าอะไร ถ้าเราติดลงไปพร้อมกาวตัวนี้นะครับ จอมันจะหนา อ่า จอมันจะหนานะครับ ทำให้ปุ่มกลางของเราเนี่ย มัน มันฟูนะครับ หรือมันหลุด มัน มัน มันหลวมอะนะครับ ดังนั้นก็คือลอกกาวตัวนั้นออกไปเลยนะครับ เสร็จแล้วเราจะทำการลงกาวที่ตัวเครื่องแทน โอเค ทีนี้มาดูการลงกาวนะครับ ที่ตัว body ของตัวเครื่องนะ นะครับ เนี่ย ตัวเครื่องนะครับ กาวที่ใช้จะเป็นกาวดำนะครับ กาวดำ กาวดำนี่เป็นกาว ที เจ็ดพัน นะ ซึ่งเป็นกาวสำหรับติดจอโทรศัพท์โดยเฉพาะนะครับ หรือเรียกว่ากาวยาง ห้ามนำกาวตาช้างหรือกาวร้อนมาติดโดยเด็ดขาดนะ มันจะทำให้ตัวแผงวงจรเสียหายนะครับ เวลาลงกาวแล้วก็ทากาวที่ขอบนะครับ อย่าทาเยอะจนเกินไปนะครับ หรือถ้าเราใส่น้อยเกินไปก็อาจจะทำให้จอไม่สนิทนะ นะครับ ดังนั้นในการลงก็ดูให้มันพอดีนะครับ อย่าหนาจนเกินไป อย่าน้อยจนเกินไป อ่า ถ้าเราทากาวไม่ทั่วนะครับ ฝุ่นก็จะเข้าที่จอนะ เพราะว่าจอเนี่ยมันเป็นสองชั้นนะครับ กาวแบบนี้ถ้าท่านไหนอยากได้ก็ติดต่อทางเฟซได้นะครับ เดี๋ยวผมแบ่งให้หลอดหนึ่งก็สั่งมาก็หลอดหนึ่งแปดสิบบาทนะครับ แต่เวลาส่งก็ต้องมีค่าจัดส่งนะครับ ไม่ใช่แปดสิบบาทเท่านั้นนะ ค่าส่งก็อาจจะประมาณสักสามสิบบาท รวมแล้วก็อาจจะตกประมาณร้อยนะครับ หรือร้อยสิบบาทอะไรประมาณนี้นะครับ อ่า โอเค ตอนนี้เราก็ทากาวให้ทั่วนะครับ หลอดหนึ่งนี่ใช้ได้เป็นเดือนเลยนะครับ ถ้าจะบอกว่าเป็นเครื่องนี่น่าจะสิบกว่าเครื่องแหละนะครับ ต่อต่อหลอดเนี่ยนะครับ ไม่ใช่ว่าหลอดหนึ่งใช้ได้เครื่องเดียวนะนะครับ เพราะว่าจะสังเกตว่าเนี่ย อ่า เราทาเนี่ยไม่ได้ทาเยอะนะครับ บางท่านถามว่ามีหลอดเล็กๆไหม มันก็มีนะครับ แต่ว่าหลอดเล็กๆเนี่ย ถ้าเราใช้แล้วมันเล็กจนเกินไปบางทีมันก็อาจจะไม่พอนะครับ แนะนำให้ใช้หลอดตัวนี้จะดีพอดีเลยนะครับ แล้วก็หลอดเล็กเนี่ย ตัวปลายเนี่ยมันจะมันจะเล็กมาก เวลาเราบีบกาวแล้วมันออกยากนะครับ อ่า โอเค ตอนนี้ลงกาวเสร็จ เดี๋ยวทีนี้เราจะมาลงลงจอครับทีนี้ ก็นำตัวทัชสกรีนมาประกอบเข้าที่จอข้างในนะครับ ก็ดันเอาเอาล็อกขึ้นก่อน จากนั้นก็นำสายแพรทัชสกรีนมาเสียบใส่นะครับ มันจะมีล็อกของมันนะ เป็นมือถือรุ่นเก่าเนี่ยมันจะทำยากกว่ารุ่นใหม่นะครับ ถ้ารุ่นใหม่นี่ ทำง่ายนะครับ มันมีสายแพรมาแล้วก็ทำการ งัดจอเก่าออกนะครับทำความสะอาด body แล้วก็วางจอใหม่ลง ติดกาวเสร็จเลยนะครับ แต่อันเนี้ย นะครับ มันเป็นจอรุ่นเก่า มันจะเป็นจอแยกลักษณะแบบนี้ แต่มันดีตรงที่ว่าอะไรมันจะถูกนะครับ ถ้าเป็นจอแบบนี้อะไรจะถูก เวลาวางนี่เราวางลงนะครับ ให้จอข้างในเนี่ยมันลงที่ร่องก่อนนะครับ จากนั้นค่อยๆวางจอทัชสกรีนลงตามหลังนะครับ วางอย่าเพิ่งวางสนิทนะ เพราะว่าเราจะต้องใส่ปุ่มนะครับเนี่ยปุ่มตัวเนี้ย ก็จัดตำแหน่งของปุ่มนะครับ ใช้อุปกรณ์ช่วยนะครับ เหมือนกับผมที่ทำใช้ก็อาจจะใช้แหนบนะครับ ถ้าไม่มีแหนบก็อาจจะใช้ปลายคัตเตอร์ในการช่วยนะครับ ดันจัดมุมแบบเนี้ย อ่าโอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ทำการบีบขอบลงเนี่ยครับ เสร็จละเห็นไหม เพื่อให้มันแน่นก็ใช้หนังยางรัดทิ้งไว้สักสิบนาทีนะครับ หรือสักยี่สิบนาทีก็ดีนะครับ เสร็จแล้วเราก็ประกอบ ก็ถือว่าโอเคนะ เสร็จนะครับ โอเค เดี๋ยวจะลองเปิดทดสอบให้ดูครับทีนี้เนี่ยเห็นไหม ก็ขึ้นมาปุ๊บลองทัชสกรีนดูครับ การทำงานโอเคไหมเนี่ยครับ ก็ถือว่าสมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะนะครับ การทำงานโอเคนะครับ โอเคครับ ก็น่าจะเป็นประโยชน์นะสำหรับท่านไหนที่ใช้มือถือ Samsung รุ่นเก่านะครับ หรือ Samsung J2 prime ก็ดูเป็นแนวทางครับ ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ ความรู้ดีๆมาเรื่อยๆ เดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ติดปัญหาตรงไหนฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวมาตอบให้ เดี๋ยวพบกันใหม่ครับ ขอบคุณครับ